ค่ะ
ไปตามทวงหนี้กับลูกหนี้แต่ดูพฤติกรรมของเจ้าหนี้และสิ่งที่มันทำนะฮะคือปกติเขาบอกว่าทวงหนี้เนี่ยห้ามข่มขู่คุกคามห้ามไปกลางคืนห้ามปล่อยเงินกู้
ใช่ค่ะ อืม
เกินกฎหมายกำหนดห้ามปล่อยดอกเบี้ยนะคุณผู้ชมลองดูภาพนี้กล้องวงจรปิดของเจ้าของบ้านคือคุณนกถ่ายเอาไว้ได้และจับพฤติกรรมของแก๊งทวงหนี้โหด
อืม
มึงจะพลาดออกมาเจอพวกกูใน เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เขาให้ตังค์พี่ไปลงทุนพี่ แล้วเขามาตามเนี่ยพี่เกรงใจเขาบ้างไหม
หนูก็มีแค่หกร้อยนะพี่
แล้วก็ยังไง
ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
แล้วขอยอ้วนยังไง
ก็เอาไว้ก่อน หนูหาได้แค่หกร้อย
แล้วพรุ่งนี้ยังไงอ่ะพี่คุยกับผมเนี่ยผมบอกให้พี่ออกมาคุยมันจะได้จบ
ก็หนูกลัวพี่ไม่มีใคร
ตอนเอาเงินทำไมพี่ไม่กลัว อ่ะพี่คุยกับผมเนี่ยอ่ะจะเอาไง
หนูไม่มีใครหนูหาได้แค่หกร้อย
อ่ะแล้วพรุ่งนี้
มันไม่ได้ทำงานเนี่ยนี่ให้ทางบ้านช่วย
พี่รีบไปหามาคืนเลย
หนูหนูจะไปหาที่ไหนอะพี่
อ้าว
นี่ฮะมาทวงแล้วมาด่าเฝ้าตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็น
อืม
จนคุณนกทนไม่ไหวแจ้งเจ้าหน้าที่และที่เห็นภาพนี้คือตำรวจสอบสวนกลางซุ่มอยู่ข้างใน
อืม
พอเห็นปั๊บก็ออกมาจับปุ๊บเลย
แล้วค้างกี่บาท
เสียงดัง
คุณตำรวจ เบลเบล
บัง
เอา พูดครับ
นี่เนี่ยเสียงดังอะไรนะ ตำรวจรู้ไหมเนี่ยตำรวจรู้ไหม ที่บัตรประชาชนอะไร
จับได้คาหนังคาเขาพร้อมบัตรประชาชนจับได้สองคนคนหนึ่งคือนายปัญญาอายุสามสิบสองอีกคนหนึ่งนายสัตวัฒน์โอ้โหอายุยี่สิบแปดเองจอย
อืม โอ้โฮ
ดูนะฮะแล้วทั้งคู่รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา อ้างบอกว่าเป็นลูกน้องนายทุนใหญ่รับหน้าที่แค่ทวงดอกเบี้ยเงินกู้เท่านั้นเองแต่ดอกเบี้ยที่ว่าเนี่ยคือเป็นดอกลอย
หือ ค่ะ
ต้องมาเก็บเงินจากคุณนกวันละหกร้อยบาทโดยที่คุณนกแกตกงานแล้วจะหาเงินที่ไหนมาใช้
โอ้โฮ เออ คือคุณนกเนี่ยที่เขาเป็นผู้เสียหายนะคะ เขาก็บอกแบบนี้ค่ะว่า ตัวเธอเองเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินจริง ๆ เพราะอะไร เพราะว่าเธอต้องเลี้ยงลูกถึง สอง คน
อืม
แล้วมันไม่มีงานเข้ามาอะ จะเอาเงินมาจากไหน ก็เลยต้องไปกู้เงิน ทีนี้เธอก็เลยเลือกที่จะไปกู้เงินจากนอกระบบมา ก็คือไปกู้มา สามหมื่น บาท แล้วก็อย่างที่พี่โจ๊กบอกไปว่าให้ส่งดอกเนี่ยวันละ หกร้อย บาท แล้วเธอนะคะเพิ่งจะมาขาดส่งในช่วงวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือไม่กี่วันนี้เอง
อ๋อ ครับ
ปรากฏว่าขาดส่งแป๊บเดียวมาเลยแก๊งนี้แก๊งเงินกู้หรือว่าแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยมานั่งเฝ้าหน้าบ้านตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นลองฟังเสียงคุณนกค่ะ
ผมบอกให้พี่ออกมาคุย
ไม่มีงานมาหลายเดือนมากแล้วค่ะพี่แล้วก็หนูก็เลยหันกลับมากู้เงิน แล้วเอากลับมากู้เงินก็คือเอามาเลี้ยงดูแลพวกลูกๆแล้วพอไม่มีเจ้านี้หนูก็เอามาส่งเอาไปส่งเจ้าอื่นอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลย ต้องดำเนินชีวิตแบบนี้หนูเอามาสามเจ้าค่ะเจ้าหนึ่งสี่พันเจ้าหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วก็อีกเจ้าเนี้ยสามหมื่นส่งดอกอย่างเดียวค่ะวันละหกร้อยก็คือเขาก็มาเฝ้าหน้าบ้านหนูจนหนูไม่กล้าออกไปไหนแล้วลูกเต้าก็ไม่สามารถออกไปซื้ออะไรได้ มาเฝ้าตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยก็อย่างวันที่ออกมาคือหนูออกมาก็คือมีเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วหนูถึงกล้าออกกลัวความที่หนูจะไม่ปลอดภัยตอนนี้เราไม่มีเงินที่จะดำเนินชีวิตเราก็ต้องหลบไปอยู่ที่อื่นก่อนอย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วสิ่งที่คุณนกต้องเผชิญ
ใช่
เธอก็เก็บหลักฐานเอาไว้เยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่เจ้าหนี้โทรมาทวงแล้วเธอบันทึกคลิปบันทึกเสียงเอาไว้ได้
ตอนนี้เลย
ไม่มีเงินโอนนะจะเอาที่ไหนมาโอนอ่ะ
อ้าวแล้วบอกหาตังค์ได้กี่บาท
แล้วพี่มาเฝ้าอย่างเงี้ยหนู
กี่วันแล้ว
แล้วพี่มาเฝ้าอย่างงี้หนูจะทำงานได้ยังไงอ่ะ
เฝ้าอะไรอ่ะเกรงใจกันบ้างดิเฮ้ย เนี่ยเงินให้ไปลงทุนมาไปทำอย่างนี้เหรอมาไปทำอะไร
พี่เขา
ไหนว่าเด็ก เปลี่ยนพวกกูเป็นเพื่อนเล่นเหรอฮะ เอาตังค์มาใช้มั่วซั่วฮะมึง
แล้วพี่แล้วพี่ไม่ให้หนูทำงานเหรอพี่มาเฝ้าอย่างเงี้ย
เอาเขาไม่เอาตังค์มาเฝ้า มึงออกมา
นอกจากโทรมาขู่โทรมาด่าแบบนี้มีวงจรปิดวันอื่นๆด้วยที่แก๊งนี้ มาเฝ้าเลยอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นเดินมาแล้วก็เคาะประตูเคาะหน้าต่าง
ไม่รับไม่รับโทรติดเนี่ยไม่รับ เนี่ยรองเท้ามันเนี่ยไอ้สีน้ำเงินเนี่ย
นี่มาเฝ้ารองเท้ามันก็อยู่โทรติดแต่มันไม่รับเฮ้ยเปิดไฟอยู่ไปเคาะปั๊บแล้วใครจะกล้าเปิดประตูออกมา
ค่ะ โอ้
ดูนะฮะแล้วเขาบอกว่าคุณนกบอกโอ้โหนี่มันมาทุกวันเพราะมันมาเก็บวันละหกร้อยบาทเป็นดอกลอยแล้วก็เรียกให้ออกมาแล้วนั่งเฝ้าแบบนี้คุณนกบอกว่า
อืม ค่ะ
ก็เนี่ยไม่กล้าออกจากบ้าน
อืม
ออกจากบ้านไม่ได้ก็ทำงานไม่ได้ทำงานไม่ได้ก็หาเงินมาจ่ายเธอไม่ได้
นั่นน่ะสิ
มันก็วนกันไปหมดเลยนี่ไม่ใช่คลิปเก่านะฮะอีกวันหนึ่งมีหลายๆวันที่คุณนกบอกว่าติดกล้องวงจรปิดเอาไว้แล้วก็บันทึกพฤติกรรมของไอ้คนกลุ่มนี้ไว้ได้
อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ตำรวจจับกุมตัวได้สองคนตามในคลิปเราโทรไปเจอด้วยนะ
อา ใช่ค่ะ คือหนึ่งในคู่กรณีของคุณนกเนี่ย คือคุณปัญญาที่เขาเป็นผู้ต้องหา เขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าล่าสุดเนี่ยคือยื่นประกันตัวไปในชั้นพนักงานสอบสวนกับเพื่อนอีกคนนึงแล้ว คนละ สามหมื่น บาท แล้วก็รับปากกับตำรวจเสร็จสรรพแล้วว่าต่อไปเนี้ยจะไม่ไปทวงถามเงินหรือว่าไปนั่งเฝ้าบ้านคู่กรณีแล้ว แต่ยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปปล่อยกู้ดอกเบี้ยลอย หกร้อย บาทต่อวันอย่างที่เป็นข่าว คือเขาเนี่ยให้คู่กรณีก็คือคุณนกมาหยิบยืมมาลงทุนทำธุรกิจแค่นั้นเอง แล้วก็ขอดอกเบี้ยแค่เล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ว่าคุณนกเนี่ยไม่ยอมชดใช้คืนมาให้ จ่ายมาเพียงแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็เงียบหายไม่ยอมจ่ายปิดบ้านเงียบอีกด้วยอ่ะลองฟังเสียงคุณปัญญาดูค่ะ
เขามายืมครับ
เหมือนคนรู้จักกันงี้ใช่ไหมครับพี่ดำ
ใช่แบบเขาทำงานผมก็เห็นเห็นเขาบ่อยใช่ไหมล่ะเห็นทำงานเขามายืมผมก็ลองลองให้เขายืมไปแล้วก็มีดอกเล็กๆน้อยๆใช่ไหมล่ะครับ
อืม อืมไม่ใช่ดอกวันละหกร้อยอย่างที่เขาอ้างใช่ไหมครับพี่ดำ
โอ้ยไม่ไม่ใช่หรอกพี่ได้คืนแค่กี่บาทเองพี่ได้ประมาณพันเดียวเองครับที่ผมไปทัวร์เนี่ยครับเขาเขาไม่ได้แบบให้มาหลายวันแล้วไงพี่พาคนอื่นมาเอากับผมนี่ผมก็ตั้งผมก็ไม่มีผมก็เพิ่งผมก็เลยลองทำดูพี่ตำรวจเขามาจับเลยเขาบอกอย่าไม่ต้องไปยุ่งผมก็ไม่ยุ่งผมก็ไม่ไม่ทำแล้วครับผมก็โดนอย่างนี้ไปผมก็ไม่ทำแล้ว
แล้วพี่โดนตำรวจจับไปเขาประกันตัวไปแล้วเหรอครับพี่ดำ
ใช่ครับพี่
นี่ฮะคือนายปัญญานี่เมื่อกี้ได้ยินนะ
อืม
รับปากกับคุณผู้ชมด้วยนะบอกว่าไม่ทำแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อแล้วรอดูคือเอาจริงๆนะเป็นหนี้ก็ต้องใช้
ใช่
คุณนกเป็นหนี้คุณนกก็บอกก็พร้อมที่จะใช้แต่ขอให้ไปหางานทำได้ก่อนแล้วมาเฝ้ากันแบบนี้ก็ไม่กล้าไปหางานทำ
อืม ต้องให้เขาไปทำงานก่อนจะได้มีเงินมาใช้
อ๋อ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ